โอเค วันนี้อยากจะ เริ่มต้นการดูแลผิวหน้าหรือซ่อมแซมหรือ ฟื้นฟู ก็เลยตัดสินใจในที่สุดแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะรักษา สิวมาค่อนข้างนาน หรืออาจจะเป็นเพราะเราดูแลตัวเองไม่ดีพอก็เป็นไปได้ในหลายๆปัจจัยนะคะ แต่ที่แน่ๆรู้สึกว่าณตอนนี้สิว ขึ้นเยอะมาก ที่หน้าผาก อันนี้เป็นภาพกล้องหน้ามันจะหลอกตาอยู่นะคะ จริงๆแล้ว ถ้ามองด้วยกล้องปกตินี่ มันน่าจะ เห็น รอย แล้วก็สิว ชัดเจนกว่านี้ คิดว่าอย่างนั้น วันนี้ก็จะเริ่มต้นรักษาครีม หรือว่าผลิตภัณฑ์ของดร.สาโรจน์ ไป ที่ ร้าน ดร.สาโรจน์มานะคะ แล้วก็ได้มาหลายตัวเลย แต่ว่าณ ตอนนี้ จะใช้ ตัว cleansing ก่อน เพราะจดมาจาก คนขายนะคะ ดูสิ จดมาเพียบ กลัวลืมนะคะ เพราะขั้นตอนหลายอย่างที่เราจะต้อง ไม่ผิดพลาด กลัวว่าจะ ทำผิดพลาด โอเค เขาบอกว่าให้เราเริ่มต้นที่ตัว cleansing คือตัวนี้ สีฟ้า เขาบอกว่าให้ใช้สักไม่ต้องเยอะมาก ให้ใหญ่กว่าเม็ดถั่วเขียวอ่ะ เราก็เลยติ้งต่างว่าเป็น เท่าเม็ดถั่วลิสงก็แล้วกันจะได้เยอะขึ้นหน่อยนะ แล้วเขาก็บอกว่าให้บีบออกมาประมาณนั้นเสร็จให้นวด ให้นวดวน นวดวน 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 เป็นก้นหอยให้ทั่วหน้าเลย จากนั้นให้ใช้สำลีอ่ะชุบน้ำ แล้วก็เช็ด ออก แต่เราขั้นตอนเนี้ยที่ใช้ตัวเนี้ย เขาบอกว่าให้เราอ่ะไม่ต้อง ล้างเครื่องสำอางหรือล้างแป้งล้างเหงื่อล้างไคลออกไม่ต้อง เราก็จะใช้ตัวนี้ตัวแรกสำหรับตัว Herbal Cleansing Lotion นะคะ และจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราอ่ะใช้โซฟ Liquid Soap ตัวนี้ เขาบอกว่าให้หยดมาประมาณ 1-2 หยดใส่ฝ่ามือ แล้วก็นวดนวดวนๆบนฝ่ามือให้มันเกิดฟอง แต่ในกรณีถ้ามันไม่เกิดฟอง เขาบอกว่าให้เราใช้น้ำหยดลงไปสัก1หยด2หยด ให้มันเกิดฟอง แล้วก็ ทาให้ทั่วหน้าเลย ทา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 ให้ทั่วหน้า แล้วก็ทิ้งไว้ 5 นาที ให้ทิ้งไว้ดีที่สุด บางคนอาจจะขี้เกียจรอ เขาบอกว่าให้แนะนำไว้สัก 5 นาทีนะ ไม่ให้เกินนั้นเบื้องต้น เพราะว่าเราเพิ่งใช้ แล้วก็ล้างออก ล้างออกเลย ไม่ต้องแบบสำลีมาชุบน้ำและล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า น้ำสะอาดเลย แล้วก็หลังจากนั้น โอเค เราก็ไปอาบน้ำได้ โอเคค่ะ ขั้นตอนของการ cleansing ก็มีแค่นี้ ก็คือตัวแรกเขาบอกให้เราใช้ตัว Herbal Cleansing Lotion พอจากนั้นให้ใช้ Liquid Soap อันนี้สำหรับผิวมัน แต่ว่าถ้าเราไปปรึกษาพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ร้าน ดร.สาโรจน์เขาก็จะแนะนำเราอีกทีนึง ว่าหน้าอย่างเราควรจะใช้อะไร แต่ว่าหน้าของเรเนี่ยคือหน้ามันมากนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้ว แล้วก็เราค่อยมาใช้ผลิตภัณฑ์หลังจากการอาบน้ำของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็ต้องทดสอบดู เพราะเขาบอกว่ามันก็จะมีการลอก การแดง การแสบ แล้วก็มีผดผื่นขึ้น สิวเห่อขึ้น ก็จะดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าอย่างที่แจ้งค่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ อายุ 30 กว่าแล้ว ก็อยากจะสิวลดลงบ้างนะคะ รู้สึกว่าอายุเพิ่มขึ้น สิวก็ยังเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ยอมละ ลองสู้ๆอีกสักครั้งหนึ่ง ด้วยผลิตภัณฑ์ของดร.สาโรจน์ แล้วเรามาดูกันนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 3 กันยายน 2563 นะคะ โอเคค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำเพื่อจะได้ดูแลผิวหน้าตามขั้นตอนที่แจ้งไปก่อน แล้วจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าอาบน้ำเสร็จแล้ว เรามีผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้อะไรอีกบ้างนะคะ เพื่อแนะนำสำหรับคนที่อยากจะรู้แล้วก็ติดตามว่าหน้าของเรจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปี มันถึงจะดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ดร.สาโรจน์ หรือว่าเป็นแค่ราคาคุยนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามตอนต่อไปนะคะ